หลอดไฟ GPNE ดีกว่าหลอดไฟเดิมๆยังไง สว่างกว่าแค่ไหน คุ้มค่าไหมที่จะเสียเงิน พบกันคลิปนี้มีคำตอบครับ
I wanna be the best in the game, invest in my name. Check no restraints, I'm obsessed with the pain. I ingest, I retain, assess and I change.
สวัสดีครับ ร้านไอเดีย แอนด์ ซาวด์ ครับ วันนี้เราอยู่ที่นี่ครับ ร้าน ไอเดีย แอนด์ซาวด์ ครับ แต่ว่าเรากำลังจะทำการเปรียบเทียบไฟระหว่างหลอดไฟ GPNE นะครับ เทียบกับหลอดไฟเดิมๆของรถนะครับ โดยวันนี้เราอยู่กับเจ้า สอง คันนี้นะครับ ก็คือ Nissan Almera ปี สองพันสิบห้า นะครับ เป็นรุ่น Sportech นะครับ ซึ่งทั้งสองคันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนหลอดไฟมาเลยนะครับ ยังใช้หลอดไฟเดิมๆของรถนะครับนี่ฮะเราก็จะมาดูว่าหลอดเดิมๆของรถให้ความสว่างประมาณนี้นะครับ ซึ่งทั้งสองคันนี้นะครับผ่านการตั้งไฟให้ระยะเท่าๆกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะมาทดสอบนะครับ โดยที่เราทำระยะไว้นะครับเป็น สิบ เมตร ยี่สิบ เมตร สามสิบ เมตรนะครับ แล้วเราก็นำคนไปยืนอยู่ที่ระยะ ยี่สิบ เมตรนะครับ จากความสว่างที่เห็นนะครับ สังเกตได้เลยว่าถ้าเป็นหลอดเดิมๆของรถนะครับหนึ่งจะไม่ค่อยสว่างนะครับ จริงๆเนี่ยถ้ามองด้วยตาเนี่ยสีจะออกเหลือง นะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะมืดนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนหลอดไฟคันนี้นะครับ ให้เป็น GPNE นะครับ แล้วเราจะเปรียบเทียบแสงกันดูนะครับ ว่าระหว่างหลอดเดิมๆของรถกับหลอด GPNE นะครับ แต่ละรุ่นเนี่ยใช้งานหรือว่าความสว่างเนี่ยต่างกันมากน้อยแค่ไหน เริ่มต้นนะครับ ก็คือเราจะลองเปลี่ยนทดสอบนะครับ เป็น GPNE อาร์ หนึ่ง นะครับ ซึ่งตัวนี้ให้ความสว่างนะครับ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สว่างเพิ่มขึ้นกว่าหลอดเดิม สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอาเลยครับ เราจะทำการเปิดไฟแล้วนะครับ หลังจากที่เปลี่ยนหลอดไฟ GPNE อาร์ หนึ่ง นะครับ นะครับ อันนี้นะครับ เราลองเปลี่ยนหลอดแล้วนะครับ หลอดไฟใหม่เป็นสีขาวนะครับ แล้วก็หลอดไฟรถเป็นสีเหลือง แล้วก็ไม่ค่อยสว่างแบบนี้นะครับ อันนี้คือ GPNE อาร์ หนึ่ง นะครับ สว่างเพิ่มขึ้น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้คือ GPNE อาร์ หนึ่ง นะครับ ซึ่งแค่ อาร์ หนึ่ง เนี่ยก็เห็นถึงความแตกต่างแล้วนะครับ ต่อไปเราจะพาไปชม GPNE อาร์ สอง นะครับ ซึ่ง อาร์ สอง นี้จะให้ไฟ สอง สีนะครับ ก็คือสีเหลืองแล้วก็สีขาวนะครับ ซึ่งสีเหลืองสามารถตัดหมอกได้นะครับ ให้ความสว่างมากกว่าหลอดไฟเดิม สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวไปชมกันครับ นี่คือแสงที่เห็นนะครับ เป็นแสงจากหลอด GPNE อาร์ สอง นะครับ ตัวนี้จะมี สอง สีนะครับ นี่คือสีแรกคือสีขาวนะครับ และเมื่อพอเราปิดและเปิดไฟใหม่นะครับ เราจะได้สีเหลืองนะครับ เดี๋ยวลองเทียบสีเหลืองนะครับ อ่า นี่สีเหลืองครับ เดี๋ยวเราจะลองเทียบไฟสูงนะครับ อ่า ไฟสูงครับ โอเค แล้วก็ไฟสูงสีเหลืองครับ ต่อไปนะครับ อาร์ สาม ครับ และนี่คือแสงจาก GPNE อาร์ สาม นะครับ ความสว่างเพิ่มขึ้น ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ และจบสุดท้ายนะครับด้วย อาร์ สี่ ซึ่งเป็นตัวที่ สว่างมากที่สุดในซีรีส์แล้วนะครับ ความสว่าง หกร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้นะครับเราลองปิดไฟหน้ารถคันนี้นะครับแล้วเรามาลองดูนะครับว่าแสงจาก หลอดไฟ GPNE นะครับ จะส่องมาได้แค่ไหนของรถนะครับก่อนที่เราจะไปนั่งที่หน้ารถ สังเกตว่าแสงจะอยู่แค่ประมาณนี้ครับ เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะแค่ประมาณช่วงนี้ แค่ประมาณช่วงนี้ นะครับช่วงนี้ก็คือมืดค่อนข้างมืดแล้วนะครับไปไม่ถึงฝากระโปรงหน้าเดี๋ยวเราลองไปนั่งหน้ารถกันนะครับว่ามันจะแยงตาเราไหมนะครับ เห็นประมาณนี้นะครับ ไม่แยงตานะครับ ไฟสูง นี่คือนี่คือไฟสูงครับ ไฟต่ำ ไม่แยงตานะครับเดี๋ยวเราจะลองให้รถนะครับ ขับสวนมาเลยนะครับ ก็ถึงขนาดว่าจะใกล้แล้วนะครับก็ไม่แยงตานะครับ อ่าผ่านไปได้ด้วยดีนะครับโอ้โหแสงเรานี่มืดจัง ปิดท้ายด้วยโปรเจคเตอร์จาก Allzoom นะครับรุ่น Dumex เปิดครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการรีวิวหลอดไฟ GPNE นะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่น อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง อาร์ สาม และ อาร์ สี่ นะครับจากสเปคนะครับรวมถึงภาพที่เราเห็นนะครับก็คงจะช่วยในการตัดสินใจได้นะครับว่าเราควรจะเปลี่ยนหลอดไฟเดิมๆของรถมาเป็นหลอดไฟ GPNE หรือเปล่านะครับเพื่อความปลอดภัยของเราและคนรอบตัวของเราเองนะครับผมวันนี้ร้าน ไอเดีย แอนด์ซาวด์ นะครับผมเอี่ยวนะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ